กิจกรรมการเตรียมฐานข้อมูล ขั้นแรก เริ่มจากการแปลงเอกสารข้อมูลให้อยู่ในรูปแบบ XML ไฟล์ โดยจัดอยู่ในโครงสร้างของต้นไม้ ขั้นถัดมาคือการอ่านเอกสาร XML จะทำการเก็บข้อมูลลง Database จากนั้นส่งข้อมูลที่อยู่ภายในโหนดแต่ละโหนดไปหา keyword ขั้นสุดท้าย การเลือก keyword นำข้อมูลมาแบ่งคำโดยใช้เทคนิคเทียบคำที่ยาวที่สุดจากพจนานุกรมคำไทย โดยมีตัวอย่างดังนี้ จากนั้นนำคำที่ได้มาตัด stop word หรือคำที่ไม่มีความหมายออกไป แล้วเก็บคำที่เหลืออยู่ลง database กิจกรรมการค้นหาข้อมูล เมื่อได้รับคำถามจากผู้ใช้ ขั้นแรกนำคำถามที่ได้ไปค้นหา keyword ตัวอย่างเช่น ผู้ใช้ส่งข้อความเข้ามาว่า สอบข้อเขียนวันที่เท่าไหร่หรอ เมื่อนำมาค้นหา keyword จะพบคำว่า สอบข้อเขียน และวันที่ ขั้นถัดมานำ keyword ในคำถามไปค้นหาคำตอบจากฐานข้อมูล โดยใช้เทคนิคอย่างง่ายคือ เลือกคำตอบจาก paragraph ที่มี keyword ในคำถามปรากฏมากที่สุด ขั้นสุดท้าย เก็บบทสนทนา คำถาม คำตอบ ลงฐานข้อมูล และส่งคำตอบกลับไปให้ผู้ใช้